สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางตำลาวมื้อนี้เนาะแนวทางอาจารย์ท่านใดคอมเมนต์เข้ามาเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายไพเข้ามาอ่านเดี๋ยวหาพยายามหาลงให้เนาะจ้าถ้าเพิ่นมาช้าแน่อาจจะบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะตำลาวอยากได้แนวทางอาจารย์ท่านใดหรือว่าสิไปเบิ่งไลฟ์สด สิมาเบิ่งไลฟ์สดทางเพจยายไพสี Channel ก็ได้เด้อพี่น้องจ้าไปขอทางเพจก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยจ้า อันนี้แคปหน้าจอเลยบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเลขดับสิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างแนวทางของแอดปกเขียวนะคะพี่น้อง แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวอันนี้ก็แคปหน้าจอเลยพี่น้องยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะค่ะแนวทางชุดสามตัวบนยังบ่ทันได้ตัดพี่น้องแนวทางของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเขียนมาเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่ามื้อนี้รูดแปดว่าซั่น แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งเพิ่นฟันแปดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเด่นแปดงวดนี้เด่นแปดแห้งเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างตัวเดียว สิบล่างตัวเดียวแนวทางของแอดรัชนกเด่นอยู่ที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางสิบล่างแอดชนกสูตรนี้แคปหน้าจอเลยจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอาแนวทางของคนศรีสะเกษ กับแนวทางของอาจารย์สมหมายอ่าแนวทางล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เจ็ดว่าซั่นงวดนี้ชนกันอยู่ที่สี่ล่างนั่นเลขเด่นเลขดับยายไพศรีงวดนี้ยายไพศรีบ่ค่อยมั่นใจเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นแนวทางสัญจรกันผู้ใดมักสี่ก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างตรงแนวทางเหนือเมฆนีออนเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเน้นศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ดมักตัวใดจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางอ่าเหนือเมฆนีออนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอสซูริวิ่งเน้นว่าสั้นวิ่งอ่าเน้นอ่าวิ่งเน้นๆก็คือวิ่งสาม ศูนย์ สาม สาม เจ็ดพี่น้องจ้าลองสองวิ่งสามลองสอง สาม ศูนย์ สามเฮ้ยศูนย์ สามนี่น่าจะดังเนาะพี่น้องเนาะตามลาวยังมาสองงวดติดเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอสซูรีคือกันเนาะจ้ะเด่นวิ่ง สามตัวเดียวเน้นๆชนหลายสูตรชนอยู่ที่สามล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเน้นเนาะค่ะเนาะชุดเน้นแอดสวนแตงหรือว่าแอดฟินนิกเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าหกสามศู นย์ สองแปดสาม เก้าเจ็ดหนึ่งเนาะจ้าแล้วก็สามศูนย์ สามแปดและเจ็ดหนึ่งสำหรับแนวทางของแอดสวนแตงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เนาะค่ะเลขออกวันศุกร์เด้อค่ะวสันพี่น้องจ้าเก้าสี่แปดสามเจ็ดห้าหกสามห้าสี่สองศูนย์มักกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ อุ่นอุ่นอุ่นไกลเนี่ยต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าน้องนโมเนาะพี่น้องน้องงวดที่แล้วน้องนโมให้เด่นเจ็ด อ่าเจ็ดอ่าให้สองเจ็ดแปดเนาะจ้า เข่าตัวโตดเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เด่นหกหกหนึ่งสี่หกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะระแวงเนาะพี่น้องว่าเป็นระว่างเด้อระแวงหาแปดอ่าหาอันแปดหาสองเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสิบล่างระยะสั้นว่าสั้นงวดที่แล้วสิบล่างระระยะสั้นให้หกเนาะพี่น้อง งวดนี้ให้หนึ่งเพิ่นบอกว่าหนึ่งหก ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างของแอดมาลีเนาะจ้ะสองตัวล่างแอดมาลีเพิ่นบอกว่าสองหนึ่ง สองห้า สองหก ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าหก เก้าหนึ่ง เก้าห้าและเก้าหกสำหรับแนวทางเด่นล่างแอดมาลีเนาะค่ะสองตัวล่างเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าเบิ้งสองตัวล่างแล้วมาเบิ้งสองตัวเทิงเพื่อนพี่น้องสองตัวบนสามหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามห้า หกห้า เก้าห้า สามเจ็ด หกเจ็ดและเก้าเจ็ดสำหรับแนวทางแอดมาลีเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือแนวทางสองตัวบนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปลางระยะสั้นสัญจรแอดรัชนกบอกว่าวิ่งหนึ่งก็หาฟันหนึ่งหา ตัวร่องหาหนึ่งเนี่ยพี่น้องตัวเน้นคือหนึ่งห้าเนาะจ้ะตัวรองคือห้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิออกอยู่ใกล้ๆหกหนึ่งแหละพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรับกินสองตัวถึงแอดโซยุเก้าศูนย์ถึงเก้าเก้าอันนี้สองตัวบนเนาะพี่น้องเนอะ แคปหน้าจอเลยจ้ะเก้าศูนย์ถึงเก้าเก้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรับกินสองตัวล่างพี่น้องบาทเนี่ยเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้า ดับล่างเจ็ดดับเก้าบนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขดับแอสโซยูเนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องมากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้แนวทางดับล่างอาจารย์ธนกรงวดที่แล้วดับรูดเดอร์เจ็ดหกว่าสั้นพี่น้องงวดนี้เอาผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ธนกรเนาะจ้าเลขดับเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจออันนี้คือแนวทางดับล่างเนาะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งแนวทางดับล่างแล้วมาเบิ่งแนวทางดับบนพี่น้องจ้าดับบนแคปหน้าจอเลยจ้าพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ มักจังใดกระจังจวดน้ำเพลินเด้อจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขบ่หนามาลางว่าซั่นน่าจะเป็นแนวทางของแอดอ่าบราวนี่หรือว่าแอดพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า สองบ่เป็นตามาลางดอกว่าซั่นดับสองเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นว่าซั่นจ้าพี่น้องว่างลอยบนว่าซั่นแนวทางของหวยชุมแพเนาะจ้ะ อ่าร้อยบนงวดที่แล้วเพิ่นว่างเจ็ดเนาะพี่น้องงวดนี้วางเก้ากับศูนย์สองตัวชนว่าซั่นชนเก้ากับศูนย์บ่ตัวใดกับตัวหนึ่งนี่ล่ะว่าซั่นแนวทางของอัน เอ่อ หวยชุมแพเนาะพี่น้องเนาะ เฉพาะหลักร้อยเด้อจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างของแอดนั่นเนาะพี่น้องเนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด และหกเก้าอันนี้คือแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยเบียร์เนาะค่ะ เสี่ยเบียร์บอกว่างวดนี้อ่าสามตัวเทิงว่าสั่นสี่สามเก้าเน้นสามเก้าล่างหาสามวิ่งลูดสามกันสองสี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดและเจ็ดสามสำหรับแนวทางบนลางเสี่ยเบียร์พารวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสามโตสูตรใหม่ของอาจารย์อ่าเอกนักคำนวณเนาะจ้าสูตรนี้พี่น้องถามหาดีได้พี่น้อง มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาแปดคู่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะอ่าหนึ่งอ่าสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดสามสองเจ็ดสามสองแปด สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดสี่สองเจ็ดและสี่สองแปดแปดคู่เนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์เอกนักคำนวณเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าวันที่หนึ่งกันยานี่วิ่งสี่อัดสี่ลูดสี่ว่าซั่นพี่น้องจ้า อ่าหกสี่แปดสี่หกสี่แปดหกแปดสี่สองและสี่เจ็ดพี่น้องผู้ใดมักแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยของแอดสบายเนาะจ้าสิบหน่วยบนเนาะจ้ามีหกหนึ่ง หกสี่เอ่อหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ สองศูนย์เอ่อแปดศูนย์ แปดหนึ่งและแปดสี่เนาะพี่น้องเนาะแอดสบายเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอ่าเฮามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ท่านนี้แคปหน้าจอเลยงวดที่แล้วเข้าเจ็ดแปดสองเข้าสามตัวตรงเนาะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไปเบิ่งค่ะว่าตรงกันกับของอาจารย์เอกนักคำนวณบ่พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยจ้ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายโดยแนวทางหน่วยบนสองสูตรว่าซั่นงวดที่แล้วหน่วยบนเด่นสองเนาะค่ะเนาะงวดนี้ศูนย์กับเก้ามาหลักหน่วยบนเพิ่นชนกันเนาะจ้ะอ่ะผู้ใดมักกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้ะว่าจะใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋ายายไพขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า